สวัสดีครับ ผมจ่าโอ พาชมมาทักทายทุกคนนะครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่มุมมุมหนึ่งนะครับผมของตัวห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมวันนี้ผมมานะครับผมมานั่งชิลๆนะครับผมตามไลฟ์สไตล์ของผมนะครับผมอยู่บ้านแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับผมผมก็จะมาเดินเล่นที่ห้างแห่งนี้นะครับผมเพราะว่ามีบรรยากาศที่เย็นสบายนะครับผมอยู่ที่บ้านไม่มีแอร์ก็เลยมาใส่แอร์ที่ห้างแห่งนี้นะครับผมซึ่งห้างแห่งนี้นะครับผมเป็นห้างศูนย์การค้าชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมรองจากห้างเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะครับผมการเดินทางมาจากที่อยู่ของผมกับตรงนี้ก็ประมาณ แปด กิโลนะครับผมผมอยู่ที่สารภีแต่ตัวห้างแห่งนี้นะครับผมอยู่บริเวณอำเภอเมืองแล้วก็ อำเภอสันทรายนะครับผมจะอยู่ระหว่างสองอำเภอนี้นะครับผมสำหรับตัวห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลและผมมาเมื่อไหร่จะไม่พลาดที่จะมานั่งตรงจุดจุดนี้มุมนี้นะครับผมเพราะมุมนี้เป็นมุมที่สวยงามนะครับผมสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้คนได้ชมบรรยากาศกันตรงนี้เลยนะครับผมขออนุญาตแพนกล้องครับนี่ครับผมมองออกไปไกลแสนไกลรู้สึกจรรโลงใจไหมครับทุกคนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นวิวทิวทัศน์นะครับผมของในตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมบริเวณแห่งนี้นะครับผมก็เป็นอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอสันทรายนะครับผมผมก็ไม่ใช่เป็นคนในพื้นที่ตรงนี้นะครับผมนะแต่วิวตรงนี้นะครับผมสวยงามมากทุกคนสังเกตดูนะครับผมในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จะไหลล้อมด้วยภูเขาทั้งหมดเลยทุกคนทุกคนลองมององศาของทัศนียภาพที่ผมให้ทุกคนได้ชมกันตรงนี้นะครับผมสังเกตไกลๆก็จะเห็นภูเขาล้อมรอบนะครับผมหลายแนวหลายชั้นนะครับผมเป็นทิวที่สวยงามเรียงรายนะครับผมเป็นแนวทิวเขาที่น่าชมมากๆเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรบอกหน่อยได้ไหมคนดีอ้าวไม่ใช่นะครับผมนี่นะครับผมเบื้องล่างก็จะเป็นถนนมีรถวิ่งตลอดนะครับผมแล้วก็ตรงข้างหน้าที่ทุกคนเห็นเป็นคอนโดตึกสง่าสูงๆคือคอนโด ซี พี เอ็น นะครับผมตอนนี้ขณะถ่ายทำก็ดูเหมือนว่าฝนกำลังจะตกนะครับผมก้อนเมฆสีเทานะครับผม ส่วนตรงนี้ถัดจากตึกนะครับผมเบื้องล่างลงมานิดหนึ่งก็จะเป็นโรงจอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมสำหรับลูกค้านะครับผมที่มาช้อปปิ้งนะครับผมห้างสรรพสินค้าแห่งนี้นะครับผม นี่ครับ มีตึกรามบ้านช่องเยอะมากๆเลยทุกคนนะครับ นี่นะครับ ส่วนคอนโดนะครับผมตึกอีก แห่งหนึ่งคือตรงนี้ที่ทุกคนเห็นคือตัวคอนโดศุภาลัยนะครับผมที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวแล้วก็มีรอยร้าวที่เป็นข่าวฮือฮาในจังหวัดเชียงใหม่ก็คืออาคารศุภาลัยแห่งนี้เลยทุกคนนี่ครับ ก็จะมีป้ายโฆษณาด้วยนะครับผม เนี่ยนะครับทุกคนผมจะชอบมานั่งตรงนี้เป็นประจำและบ่อยมากนะครับผมนะ ตรงนี้สามารถมานั่งฟรีนะครับผมไม่มีค่าบริการนะครับผมตรงจุดนี้จะเป็นศูนย์อาหารแล้วก็จะมีช่องกระจกบานกระจกกั้นแบบนี้นะครับผมสามารถมองทะลุบานกระจกเห็นวิวทิวทัศน์ของตัวอาคารท้องฟ้าบ้านเรือนได้อย่างชัดเจนเลยนะครับทุกคน ใครมาเชียงใหม่นะครับผมเชิญชวนนะครับผมมาเที่ยวที่ห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดเสน่ห์ของห้างแห่งนี้นะครับผมที่จะมีผู้คนชอบมานั่งตรงนี้นะครับผมรวมถึงผมด้วยนะครับผมมาเมื่อไหร่ก็ชอบมานั่ง ตรงนี้แล้วก็อดใจไม่ไหวที่จะถ่ายวิวธรรมชาติให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่าฤดูฝน แต่ตอนนี้ฝนก็ยังไม่ตกนะครับผมเพราะเป็นช่วงบ่ายนะครับผม บ่ายค่อนเย็นแล้วทุกคนเวลานี้นะครับผมที่ผมให้ทุกคนได้ชม บรรยากาศแห่งนี้นะครับผม ของ ตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่ครับทุกคนเป็นไงครับ โอ้วันนี้คนเยอะมากเลยทุกคน เยอะจริงๆนะครับผม โอเคครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะครับผมขอส่งท้ายด้วยภาพบรรยากาศที่สวยงามของตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่มุมนี้เลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ เป็นไงครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อดใจ ไม่ไหวที่จะละสายตาไปจากจุดนี้ใช่ไหมล่ะ จริงๆนะครับทุกคนความรู้สึกมันอย่างนี้มากนะครับผมบรรยากาศมันดึงดูดนะครับผมให้เราไม่อยากจะละสายตาไปจากที่ไหนนะครับผมนี่ เป็นวิวธรรมชาติผสมกับตัวเมืองนะครับผม ถือว่าเป็นเมืองเป็นเป็นในตัวเมืองธรรมชาตินะครับผมที่มีความลงตัวนะครับผม ไม่ถือว่ามีสารเคมีฝุ่นละอองมลพิษเหมือนในเมืองใหญ่ๆนะครับผมตรงนี้จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ถือว่ามีความสมดุลของธรรมชาติที่ลงตัวสวยงามนะครับผมรวมถึง ท่านผู้ชมที่รับชมก็มีความสมดุลและสวยงามนะครับผมไม่ต่างจากธรรมชาติเช่นกันขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ